สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ช่องมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านยอดนิยม พระบ้านทั่วไทย EP ที่ 241 นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อทักไลน์ได้เลยนะครับ ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ 0969026829 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะครับ วันนี้จัดของสวยของเด็ดทีเด็ดมาให้พี่ๆ FC เลยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามนะครับ องค์ที่ 1 นะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ เป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์5ชายนะครับ พิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ หลวงพ่อเงินเก่ามากครับ องค์นี้นะครับ นี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ครับ นี่ครับ นี่สวยๆเก่าๆครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ เก่าๆเลยครับ องค์นี้มีคราบน้ำทองด้วยนะครับ องค์นี้นะครับ มีกระแสทองนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับพี่ครับ นี่ครับ เบอร์ 1นะครับ องค์นี้ นะครับ หมายเลข 1นะครับ องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ นี่ครับ ใครเข้ามารับชมใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สนใจทักไลน์ได้เลยนะครับ สนใจทักไลน์ได้เลยนะครับ ID ไลน์ 0967240203 นะครับ ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีนะครับ ไม่มีค่าจัดส่งนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินหมายเลข 1นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อเก่าสวยเลยครับ ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ นะครับ เป็นพระที่ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ แบบนี้นะครับ นะพี่ๆท่านใดที่อยากได้วัตถุมงคลนะครับ ของดีเครื่องรางของขลังนะ ที่เป็นของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ติดต่อทักไลน์เข้ามาได้นะครับ องค์นี้ครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ เบอร์ 1นะครับ บูชานะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาครับองค์ที่ 2นะครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์ขี้ตานะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ นะเป็นพิมพ์สามชายครับสามชายใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ เป็น วัตถุมงคลที่หลวงพ่อเงินท่านสร้างตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ให้กับลูกศิษย์นะครับ ชาวบ้านนะครับ นี่ครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ แบบนี้ครับ นี่หล่อโบราณครับ เนื้อมวลสารนี่ก็เป็นเนื้อมวลสารของทาง เขาเรียกว่าทำมวลสารเนี่ยเป็นมวลสารของชาวบ้านนะครับนำรวบรวมมา หล่อที่วัดนะครับ แล้วก็ให้หลวงพ่อนะครับ ปลุกเสกนะครับ เพื่อเป็นวัตถุมงคลนะครับ นี่ครับ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับของ ชาวบ้านนะครับ ตำบลบางคลานนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้ครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เก่าทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ แบบนี้ครับหมายเลข2นะครับ เก่าๆแบบนี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายใหญ่นะครับ แบบนี้ครับพี่ครับ 1,000 บาทรวมส่งนะครับ ต่อมาหมายเลข3นะครับ หมายเลข3นะครับมีคราบดินแดงคราบดินไทยติดไม้แบบนี้เลยนะครับ องค์ที่3เนี่ยเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับมีคราบดินไทยติดมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เก่าๆนะครับองค์นี้นะครับ พระเนี่ยสวยนะครับ มีคราบดินไทยติดมาแบบนี้ครับ เป็นหล่อนะครับหล่อโบราณครับ นะมีช่อชนวนนะครับเนี่ยช่อชนวนนะครับ นี่ครับรอยช่อชนวนแต่ว่า ตะไบลึกนะครับแต่งตะไบลึกไปนะครับเลยให้เห็นช่อชนวนเนี่ยน้อยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมครับพิมพ์นิยม A เลยนะครับองค์นี้ครับ 1,000 บาทรวมส่งนะครับ ต่อมาองค์ที่4นะครับ องค์ที่4เป็นพิมพ์นิยม B นะครับพิมพ์นิยม B นี่ครับพี่ดูนะครับเก่าๆสวยๆเลยครับมีคราบความเก่าคราบฝุ่นคราบหิ้งคราบสนิมหยกแบบนี้ครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินอันนี้เป็นพิมพ์นิยม B นะครับมือรองนั่งนะมีมือมีนิ้วชี้นะครับ ทางแขนด้านซ้ายเนี่ยมีนิ้วชี้นะครับ นะครับจัดอยู่ในหมวด ของพิมพ์ B นะครับพิมพ์นิยม B นะครับ องค์นี้นะครับสาแดงขึ้นทั่วองค์พระเลยครับ นี่ครับสาแดงขึ้นทั่วองค์พระเลยนะครับ เก่ามากครับองค์นี้สวยงามครับหูนะครับหูปะบ่าเลยนะครับ นี่ครับหูบายสีหูปะบ่าครับเดือยช่อสวยๆเลยครับเนี่ยนะครับเห็นรอยเดือยช่อนะครับเนี่ย องค์นี้เป็นพิมพ์ B นะครับหมายเลข4นะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาเบอร์5นะครับเบอร์5นี่เบอร์5ครับเป็นพิมพ์ B นะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับเนื้อเก่าๆครับแบบนี้นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับ นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เบอร์5นะครับองค์นี้ครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาเบอร์6นะครับเบอร์6เบอร์6เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดห้วยเขนนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับเนี่ยออกวัดห้วยเขนนะครับพี่ครับเป็น หลวงพ่อเงินสร้างนะครับบรรจุกุวัดห้วยเขนนะครับนี่ด้านข้างมีตะเข็บบล็อกนี่ครับแบบนี้ครับ นี่ครับเก่าๆเลยเนี่ยครับ ครับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับองค์นี้นะครับ นี่สวยเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับนะนี่ครับ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนครับพี่นะครับบูชา 1,000 บาทนะครับ ต่อมาเบอร์7นะครับเบอร์7นี่ครับ วัดห้วยเขนนะครับองค์นี้สภาพ ผ่านการใช้นะครับองค์นี้ครับเนื้อสวยเลยครับเนื้อเป็นทองลูกบวบเลยครับ นี่ครับเก่ามากครับ นี่เนื้อเป็นทองลูกบวบเลยนะครับองค์นี้ครับ สวยเก่าเลยครับเนี่ย นี่ครับสวยเก่าเลยครับในองค์นี้ครับ นี่ครับบูชา 1,000 บาทนะครับหลวงพ่อเงินที่ทันหลวงพ่อเงินนะครับบูชา 1,000 บาทนะครับ ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆแบบนี้เนื้อทองลูกบวบเลยนะครับเบอร์7นะครับ ต่อมาหมายเลข8นะครับนี่เขาเรียกว่าพิมพ์หน้าหนูนะครับห้วยเขนนะครับ นี่ครับพิมพ์หน้าหนูนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับเนี่ย นี่สวยๆเก่าๆนะครับ เนี่ยรอยตะบงตะไบนี่ชัดเจนเลยครับเนี่ย สวยๆนะครับเนี่ย เก่าๆเลยนะครับพิมพ์หน้าหนูนะครับหลวงพ่อเงินสร้างนะครับ ออกวัดห้วยเขนนะครับต่อมาเบอร์9นะครับเบอร์9เป็นท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับสาขึ้นเลยนะครับ นี่ครับสาขึ้นทั่วองค์เลยครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินจัดสร้างนะครับเป็น ออกวัดที่ท่ามะไฟนะครับ โอ้โหองค์นี้ถือว่าสวยเลยครับเนื้อเก่าสวยเลยครับเนี่ยสาขึ้นทั่วองค์เลยนะครับ นี่ครับ เนื้อสวยเนื้อเก่าเลยครับแบบนี้ครับทันหลวงพ่อเงินแน่นอนครับเบอร์9นะครับ ต่อมาเบอร์10นะครับเบอร์10นี่นะครับ เก่ามากครับพิมพ์ขี้ตา5ชายครับองค์นี้ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะพี่นะดูนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับเนี่ย นี่ครับเบอร์10นะครับองค์นี้เบอร์10นะครับบูชา 1,000 นะครับ ต่อมาเบอร์11นะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นสามชายนะครับสามชาย เก่ามากครับ เนื้อสาขึ้นเลยนะครับเนี่ยสาแดงขึ้นเลยครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาหล่อโบราณนะครับ นี่ครับ นี่ครับของดีทีเด็ดเลยนะครับ ของที่ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ นี่ครับ นี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ นะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับนะอย่ารอช้านะครับองค์นี้นะครับหมายเลข11นะครับ อย่ารอช้านะครับ ID Line นะครับ0967240203นะครับ เบอร์โทร0969026829นะครับ บูชา 1,000 บาทนะครับต่อมาเบอร์12นะครับ นี่พิมพ์ขี้ตานะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับพี่ๆท่านใดที่อยากได้ หลวงพ่อเงินนะครับไว้ใช้ไว้บูชานะครับ ไว้ขึ้นคอบูชานะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นี่ครับ รีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะครับเบอร์นี้เบอร์ที่12นะครับ นี่องค์ที่12นะครับหลวงพ่อเงินนะครับ เก่าทันหลวงพ่อนะครับปลุกเสกเลยครับนี่หมายเลข12นะครับ 1,000 บาทนะครับต่อมาหมายเลข13นะครับ พิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับหมายเลข13นะครับตรงนี้นะครับ โอ้โหเก่าเลยครับเนี่ย นี่ครับเก่าเลยครับเนี่ย นี่นะครับเก่าๆเลยนะพี่นะ นะครับใครสนใจรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับพี่องค์นี้ครับ นะครับบูชา 1,000 บาทครับนี่ของดีทีเด็ดนะครับที่ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ นี่ครับ 1,000 บาทนะครับ ถือว่าคุ้มมากครับราคานี้ครับ ของดีที่ทันหลวงพ่อปลุกเสกเนี่ย 1,000 บาทเนี่ยคุ้มมากนะครับ ต่อมาเบอร์ที่14นะครับ นี่เบอร์ที่14นะครับ นี่ หลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยมครับตรงนี้ครับ มีคราบดินไทยติดด้วยนะครับเนี่ยพิมพ์นิยมนะครับ นี่เก่าเลยครับเนี่ย นี่นะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับเนี่ย นะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับนะเบอร์ที่14นะครับ ต่อมาเบอร์ที่15นะครับ นี่ครับ เบอร์ที่15นะครับดูครับเนี่ยความเก่าครับ ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับแบ่งบูชา 1,000 บาทนะครับ ใครสนใจรีบโทรเข้ามาเลยนะครับเบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับส่งให้ฟรีนะครับส่งให้ฟรีเลยนะครับ ค่าส่งฟรีนะครับไม่คิดค่าส่งนะครับ นี่ครับเบอร์ที่15นะครับ ต่อมาหมายเลข16นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์เกศบัวตูมนะครับวัดระฆังนะครับ สวยเก่าเลยครับองค์นี้ครับ พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ นี่ครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับพี่ดูนะครับเนี่ย เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับวัดระฆังนะครับ นี่ครับ โอ้โหยังสวยเลยครับองค์นี้ครับ นี่ครับดูเม็ดมวลสารนะครับเนี่ย โอ้โหยังสวยยังเก่าเลยครับพี่ นะครับเนี่ยพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเนื้อแกร่งเก่าเลยครับเนี่ย ถึงยุคนะครับแบบนี้ถึงยุคเลยนะครับ นี่ครับวัดระฆังนะครับเนี่ย โอ้โหถึงยุคครับแบบนี้ครับ 1,000 บาทครับ นี่ครับ โหดูครับเม็ดดำเม็ดแดงครับ เก่าถึงยุคครับพี่นะครับเบอร์ที่16นะครับ 1,000 บาทนะครับต่อมาเบอร์ที่17นะครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ นี่ครับโอ้โหดูครับเก่าๆเลยครับเนี่ย นี่ครับเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับโอ้โหสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับ นะครับโอ้โหเก่าๆสวยๆเลยครับพี่ นี่ครับเบอร์ที่17นะครับ 1,000 บาทนะครับต่อมาหมายเลข18นะครับ หมายเลข18ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับสามชายนะครับตรงนี้ครับ เนื้อนะครับขึ้นเป็นเสี้ยนมุ้งนะครับ นะครับตรงนี้เนื้อขึ้นเป็นเสี้ยนมุ้งเลยนะครับ นี่ครับหมายเลข18นะครับ นี่เก่าเลยนะครับพี่นะทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ บูชาองค์ละ 1,000 บาทนะครับพี่ ใครสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ นี่ครับ พี่ๆท่านใดที่อยากได้วัตถุมงคลที่ทันหลวงพ่อเงินนะครับรีบโทรมา บูชากันเลยนะครับ นี่ครับเบอร์ที่18นะครับ ต่อมาเบอร์ที่19นะครับ นี่เบอร์ที่19ครับเป็นพิมพ์นิยม B นะครับพิมพ์นิยม B นะครับ นี่ครับหูปะบ่านะครับบางคนเรียกหูบายสีนะครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับรีบทักรีบโทรเข้ามานะครับพี่ นี่ครับ ของดีทีเด็ดนะครับเป็นของที่ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับวันนี้มีมาแบ่งปันนะครับเนื้อเป็นทองลูกบวบเลยครับ พิมพ์นิยมเบอร์ที่19นะครับ สวยนะครับ เบอร์ที่19นะครับสวยนะครับ นี่ครับ ต่อมาครับเบอร์ที่20นะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่ครับกำแพงเพชรนะครับ เนื้อเก่ามากครับพี่ นี่ครับแร่ดอกมะขามขึ้นเลยครับ นี่แร่ดอกมะขามขึ้นเลยครับเนี่ยเก่ามากครับพระมีการฝนขอบฝนมุมโบราณมาเลยนะครับ เลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับเนี่ยแร่ดอกมะขามขึ้นแบบนี้เลยนะครับพี่
เช้ากินนมสดใช่ไหม
นี่ครับ นี่ครับเนี่ยเป็นรูปหัวใจแบบนี้เลยครับเนี่ยด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ 1,000 บาทนะครับเบอร์ที่20นะครับ ต่อมาเบอร์ที่21นะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับเขาเรียกว่า รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นเพดานโบสถ์นะครับเนี่ย นะครับหลวงพ่อเงินรุ่นหลวงพ่อเดิมรุ่นเพดานโบสถ์นะครับปี 2493 หรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดในปี 93 นะครับ นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้ครับ ทันหลวงพ่อเดิมนะครับ แบบนี้ครับ หลวงพ่อเดิมแน่นอนครับแบบนี้นะครับ ทันแน่นอนครับเบอร์ที่21นะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาเบอร์22นะครับ นี่รูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับดูครับเก่าๆเลยครับเนี่ยสาขึ้นทั่วองค์เลยครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหดูครับนี่การแต่งตะไบเก่าๆเลยครับเนี่ย นี่ครับดูครับ เก่ามากครับพี่ นี่ครับโอ้โหเห็นไหมครับเนี่ยยังเก่าเลยครับเนี่ยหลวงพ่อเดิมองค์นี้ครับมีรอยจานนะครับ เห็นไหมครับนี่เป็นรอยจานเก่าๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ หลวงพ่อเดิมองค์นี้ครับ เก่งนะครับหลวงพ่อเดิมนี่ท่านเป็นพระเกจิดังแห่งเมืองปากน้ำโพนะครับนครสวรรค์นะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ 1,000 บาทครับบูชาหลวงพ่อเดิมนะครับ ต่อมาหมายเลข23ครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้เขาเรียกว่าเนื้อตะกั่วรางรถไฟนะครับ เขาเรียกว่าเนื้อตะกั่วรางรถไฟนะครับพี่ นี่ครับ นี่ครับ เขาบอกว่าเนื้อตะกั่วใน นะครับเข้มขังกว่าเนื้อทองเหลืองอีกนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูรอยจานหลวงพ่อเดิมครับ นี่ครับโอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับแบบนี้ครับ นี่ครับบูชา 1,000 บาทนะครับ ต่อมาครับเบอร์ที่24ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อนวะนะครับ เฉลิมพลนะครับเฉลิมพลนะครับ นี่หลวงปู่ทวดเฉลิมพลนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับตอกชอชิงนะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดเฉลิมพลนะครับพี่ นี่ครับเดือยช่อครับเห็นไหมครับ นี่ครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาเบอร์ที่25นะครับ เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับพี่นะสมเด็จจิตรลดานะครับองค์นี้มีใบประกาศนะครับ มีใบประกาศนะครับพี่องค์นี้ครับเก่าๆเลยครับเป็นยศพันตรีนะครับ นะยศพันตรีนะครับ นี่ครับ เป็นยศพันตรีนะครับใบรับมอบปี0นะ ตาไม่ดี ปี08นะครับ1 มกราคมปี08นะครับ เนี่ยครับองค์นี้นะครับใบรับมอบเขานะครับเป็นยศพันตรี นะครับ1 องค์ นะครับเบอร์25นะครับ ต่อมาเบอร์26นะครับเบอร์26นี่เป็นปากน้ำรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อสด พระของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเป็นรุ่นแรกนะครับเนี่ย เก่ามากนะครับองค์นี้นะ สวยเลยนะครับพี่ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ เก่าๆเลย นะครับ พ่อสดปากน้ำรุ่นแรกนะครับ 1,000 บาทครับเบอร์26นะครับ ต่อมาเบอร์27นะครับเบอร์27นี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อนวะนะครับ นี่ปู่ทวดเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะนะครับ สวยนะครับองค์นี้สวยเลยครับเนี่ย นี่ครับเก่าๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ เนื้อนวะโลหะนะครับพี่เนื้อนวะโลหะนะครับนี่เบอร์27นะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาเบอร์28นะครับนี่ เนื้อนวะแก่ทองนะครับ เบอร์28ครับเนื้อนวะนะครับแก่ทองนะครับองค์นี้ครับ องค์นี้ก็บูชา 1,000 บาทนะครับ เนื้อนวะแก่ทองนะครับพี่ โอ้โหอย่างสวยเลยครับเนี่ยเดือยช่อสวยๆเก่าๆเลยครับ นี่เนื้อนวะแก่ทองนะครับเบอร์28นะครับ ต่อมาเบอร์29นะครับเบอร์29เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่หลวงพ่อเงินสามชายนะครับมีอุนะครับเนี่ย พิมพ์ขี้ตานะครับเนื้อเขียวอมเหลืองนะครับพี่มีเม็ดแร่นะครับเนี่ยด้านหน้าสังกตินะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็มีอุนะครับมีอุ นี่ครับเบอร์ที่29นะครับ นี่ครับบูชา 1,000 บาทนะครับต่อมาเบอร์30นะครับ นี่เบอร์30นะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับหลวงพ่อเงินมีดินไทยนะครับตรงนี้ครับ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ นะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับเนี่ย นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับดูครับเนี่ย นี่ครับบูชา 1,000 บาทนะครับ ช่องทางเบอร์ติดต่อบูชาพระนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับส่งฟรีนะครับ PPFC ท่านใดนะครับอยากได้ของดีทีเด็ดนะครับที่ทันหลวงพ่อเงินนะครับ อย่าลืมทักอย่าลืมโทรนะครับหรือทักไลน์เข้ามาได้นะครับสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ